ผัวเมียแยกกันอยู่โดยสมัครใจ แล้วก็สมัครใจกันแยกย้ายกันไปทำมาหากิน โดยที่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากัน ลักษณะแบบนี้ถ้าใครไปทำมาหากินเกิดรายได้ของฝ่ายใดฝ่ายนั้น ทรัพย์สินตรงนั้นจะถือว่าเป็นสินสมรสเอามารวมเพื่อแบ่งกันหรือไม่ เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะค่ะเอ่อเรื่องเล่าเรื่องเมาส์ก่อนนอนของวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของประเด็นนี้นะคะ ก็คือเอ่อการทำมาหาได้ของเอ่อคู่ผัวเมียที่เขาแยกกันอยู่ ก็มี เอ่อตัวอย่างหนึ่งก็คือผู้หญิงนะคะเป็นหมอเป็นหมอนวดเป็นหมอนวดแล้วก็ ไม่สามารถอยู่ร่วมกันกับสามีภรรยากับผู้ชายได้แล้วก็คือเขาก็ตกลงแยกกันเธอก็ไปทำมาหากินของเธอแล้วกันฉันก็มาทำมาทำมาหากินของฉันแต่ว่ายังไม่หย่ากันแต่ก็ยังไม่หย่ากันเขาก็แยกย้ายกันไป ฝ่ายหญิงเขาก็ไปทำงานแล้วเขาก็มีเงินเขาก็เลยซื้อ ซื้อที่ดินได้แปลงหนึ่ง เอ่อ ได้ซื้อที่ดินก็รู้สึกก็จะก็รู้สึกจะมีฐานะเขาก็เอารายได้ของเขาส่วนตัวเนี่ยเขาจะก็ซื้อพวกที่ดินซื้อของซื้ออะไรมากมายที่ที่เขาหลังจากที่แยกแยกตัวไปเขาก็มีทรัพย์สินงอกเงยออกมาแล้วทีนี้วันหนึ่งเขาก็อยากจะไปมีชีวิตใหม่อยากจะมีสามีใหม่เขาก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะเขายังไม่ได้หย่ากับสามีเดิมนี่นะก็เลยตกลงโทรหากันอ่ะเธอเธอมาหย่าให้ฉันหน่อยฉันอยากจะมีสามีใหม่แล้วเพราะเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนี่เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรต่อกันแล้วอะไรเงี้ยเขาก็มาหย่าสามีก็จะมาหย่านะแต่ทีเนี้ยสามีมาเห็นแล้วสิว่าเอ้ยเธอ มีที่ดินหรอมีทรัพย์สินอะไรเยอะแยะมากมายในล่ำซ้ำขึ้นโอ้โหฝ่ายชายก็ เริ่มหัวหมอขึ้นมาเล็กน้อยมันไม่ได้นะเธอจะต้องก่อนจะไปเธอต้องแบ่งให้ฉันครึ่งหนึ่งเพราะว่าในระหว่างที่เนี่ยเธอยังมีทะเบียนสมรสกับฉันเนี่ยทรัพย์สินนี่มันเป็นเอ่อมันได้มาระหว่างที่ เอ่อหลังสมรสมันก็ต้องเป็นทรัพย์สินร่วมกันฉัน ฟังฉันรู้กฎหมายมานะคือต้องแบ่งให้ฉันฝ่ายหญิงก็บอกอ้าวเรื่องอะไรเราแยกกันอยู่แล้วอันนี้ฉันก็ทำด้วยน้ำพักน้ำแรงโดยที่เธอไม่ได้มาช่วยฉันเลยฉันทำเองแล้วเธอจะมาโอเคแบบมาเอากับฉันไปแบบอย่างนี้เลยเหรอเธอไม่ละอายแก่ใจบ้างเลยเหรออะไรประมาณนี้มันไม่ใช่ของเธอเธอเอาไม่ได้หรอกกฎหมายอะไรที่มาจะมาบอกว่าเป็นของเธอทั้งที่เธอไม่ได้ช่วยฉันทำเลยอะไรเงี้ยโอ้ก็งัดกันมาแล้วครับเรื่องก็เลยมาสู่ศาลนะคะเรื่องก็มาสู่ศาลก็ประเด็นนี้ก็คำตอบก็คือว่าแม้ว่าจะเลิกร้างกันไป โชคกาลนานแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่ากันก็ถือว่าทั้งคู่ก็ยังเป็นคู่สมรสกันก่อนก็เข้าตรงหลักที่เขาบอกว่าทรัพย์สินที่เกิดระหว่างหลังสมรสทั้งหมดก็เป็นทรัพย์สินร่วมกันระหว่างสามีภรรยาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครมีรายได้อะไรมาก็จะต้องถ้าหย่าก็ต้องเอามาแบ่งครึ่งกัน ถึงจะหย่ากันได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเตือนกันนะคะว่า ถ้าเราจะ สมัครใจแยกกันอยู่ไปทำมาหากินแล้วเราไม่คิดว่าเราจะเอาทรัพย์สินมารวมกันแล้วเราไม่จะไม่มาอยู่ด้วยกันได้แล้วเนี่ยเราก็หย่ากันให้มันเป็นถูกต้องไปตามกฎหมายนะคะจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องทรัพย์สินนะคะ ค่ะก็ คืนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะที่รับชมจนจบนะคะ